คือแล้ว โอ้เป็นท่าคำรามนะคำรามแล้ว holy shit อะไรวะเนี่ย โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้กับอยู่กับ ARK Pyria กันใน part ที่ 40 กันแล้วนะครับทุกคน ก็ทุกคนตอนนี้ ARK Pyria ของเราก็เข้าใกล้ตอนจบกันไปทุกทีแล้วนะครับทุกคนก็เหลืออีกประมาณ part 2 part ก็จบแล้วนะครับทุกคนเราจะได้ขึ้นไปซีรีส์ต่อไปกันแล้ว ซึ่งวันนี้นะทุกคนผมก็จะมาเก็บตกของที่เหลือของ mod Pyria นะครับทุกคนที่เรายังไม่ได้เล่นไปเนาะก็ในตอนนี้จะเหลืออยู่ 2 อย่างนะครับที่ผมเคย spoil ไปนะครับก็จะเป็น บอสอิกดาซิลแล้วก็ไอ้เจ้ากิก้าตัวสีม่วงๆนะครับซึ่งชื่อแม่งยาวชิบหายเลยแล้วกูก็ไม่อยากอ่านเลยแม่งชื่อแม่งอ่านยากนะฮะไอ้ตัวกิก้าสีม่วงเนี่ยคือน้องปอนคนเดิมนะทุกคนเขา request มาคือไม่เชิง request เหมือนเขาสะกิดผมมามากกว่าว่ามันมีไอ้ตัวนี้ด้วยนะมันมีสูตรการเสกอยู่ในเว็บเบคอนผมก็ลองเข้าไปดูนะมันก็มีจริงๆเว้ยแล้วตอนที่ผมลองดูนะทุกคนครับคือมันก็จะมีความไม่สมบูรณ์ไม่สมประกอบอะไรของมันไปนะครับซึ่งผมให้ผมเดานะผมว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันน่าจะเป็นบอสนะครับมันน่าจะเป็นบอสที่เขาจะมา key code กันในอนาคตเนาะแต่ตอนนี้มันก็ยังเป็นแค่ไดโนเสาร์ปกติอยู่นะทุกคนก็คือก็อย่างที่ผมบอกไปใน part ก่อนใช่ไหมทุกคนว่า part เนี้ยเราจะไปตีอิกดาซิลกันนะครับแต่ประเด็นคืออิกดาซิลมันยังไม่เกิดเว้ย ผมก็เลยว่างั้นเราขอเอาไอ้เจ้าตัวละครตัวเนี้ยมาเล่นก่อนแล้วกันนะทุกคนก็เจ้าตัวนี้นะทุกคนเราไม่สามารถหาเจอมันได้ตามแบบทั่วไปนะครับคือมันเราต้องเสกออกมาเท่านั้นนะครับก็เดี๋ยวโค้ดเสกผมจะทิ้งไว้ที่ description แล้วกันนะมา ก็สารภาพอย่างหนึ่งก่อนเลยนะทุกคนว่าจริงๆตอนแรกอ่ะผมอ่ะสู้กับไอ้เจ้าตัวนี้ไปแล้วเว้ยคือผมมาลองฆ่ามันไปแล้ว แต่ประเด็นก็คือมันไม่เชิงว่าเป็นบอสอะทุกคนคือทุกคน get ป่ะฆ่าไปมันก็ไม่ได้อะไรอ่ะผมก็ไม่รู้นะว่าเราจะไปตีมันทำไมนะในสุดท้ายมันฆ่าไปมันก็ไม่ได้อะไรคือมันไม่เชิงเป็นบอสอ่ะมันเป็นเหมือนมอนปกติให้เราไปตีมากกว่านะให้แบบให้เราไปจับให้เราไปยิงยาสลบอะไรเงี้ย ซึ่งก็อย่างนั้นแหละครับทุกคนคือวิธีการจับมันก็คือการยิงให้สลบแล้วก็ tame ตามปกติเลยนะ วิธีก็จะแบบมันก็คือกิก้าปกตินะครับทุกคนเนี่ยทุกคนมันอยู่ข้างหน้านั่นเลยอ่ะ อันนี้ผมเสกมานะครับเนี่ยทุกคน ผมจะอ่านชื่อมันรอบเดียวนะฮะก็จะเป็น Leslie Echo of Monaia นะครับ ก็ผมเสกไว้ที่เลเวล300เนาะ เพราะว่า stat มันเวอร์ดีนะครับเลือดก็1.9 ล้านนะส่วนค่าสลบนี่ก็180,000นะครับแล้วค่าสลบก็ลงไวมากนะเหมือนกิก้าเลยก็ไม่แน่นะทุกคนในอนาคตเขาอาจจะทำไอ้เจ้าตัวนี้เป็นบอสลับอีกตัวหนึ่งก็ได้ทุกคนแต่ว่าในเมื่อตอนนี้มันยังทำอะไรไม่ค่อยได้อะเราก็มาเล่นก่อนเลยแล้วทำไมมือกูมัน bug เป็นดินน้ำมันอย่างเงี้ยโอเคกลับมาแล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้มือกูแม่งสยองสัตว์เลยกูนึกว่ามือกูเป็นที่อะไร ทุกคนเดี๋ยวผมหา position ดีๆยิงมันก่อนนะ เอาจริงผมยิงกับตรงนี้ก็ได้นะ โอเค ค่อยๆทุกคน เฮ้ยใจเย็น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  เดี๋ยวทุกคนใจเย็นใจผมขอหาวิธีการแบบนี่ก่อน คือตอนนี้ผมอยากหามุมยิงมาดีๆเว้ยแต่แบบแม่งยิงยากมากทุกคนโอ้โหเชี่ยทุกคนป่ะค่าหลบลงเร็วมากไอ้เชี่ย แป๊บเดียวแม่งลงอ่ะแล้วแม่งวิ่งไวมากเว้ยทุกคน เชี่ยเอ้ย โอเคเอ้ยมันโดนไอ้นี่อยู่ทุกคน มันโดนไอ้ตัว I am Groot จับไว้นะ โอเคครับทุกคนถ้าเกิดมันโดนจับงี้เราก็สอยเลยฮะ ผมไม่แน่ใจมันกัดทีเดียวเท่าไหร่นะแต่ผมว่าน่าจะแรงครับทุกคน คือ tier มันนี่แบบแม่งน่าจะเป็นแม่งน่าจะบอสตัวหนึ่งได้เลยอ่ะ มา ก็ tame KO นะฮะเราก็จะค่อยๆยิงไปนะเฮ้ยผมไม่ลงไปมากหรอกทุกคนผมอยู่ประมาณนี้ด้วยนะ เชื่อเดี๋ยวแบบเข้าใกล้เกินไปเดี๋ยวแม่งหันมากัดทีเป็นเรื่องแล้วทุกคน โอ้โหไอ้เหี้ย เฮ้ยคืออะไรอ่ะโหเชี่ยแม่งแป๊บเดียวแม่งค่าหลบแม่งลงหมดเลย ประเด็นคือกูขังมันไม่ได้ด้วยไงเพราะมันกัดเหล็กเข้าไปตัวเชี่ยเนี่ย เฮ้ยมันข้างหน้ามีแบบข้างในหมาป่าเดี๋ยวไปจัดการหมาป่าก่อน ไอ้เหี้ย พวกหมาป่าก็ไม่ขนาดมือเท่าไหร่ทุกคนกัดไปก่อนเดี๋ยวเราต้อง ขอพีคดูข้างหลังก่อนนะทุกคนว่าแม่งจะมีหรือเปล่าเอาวันดีไอ้ตุน ไอ้เหี้ยต้องพีคดูก่อนนะทุกคนเผื่อแม่งวิ่งขึ้นมาที่สวยแล้วคือถ้าเกิดมันขังได้มันก็ดีเว้ยแต่ประเด็นคือมันขังไม่ได้ไงทุกคนเพราะมันแบบไอ้เหี้ย มันขังไม่ได้อะ คือมันกัดเหล็กเข้าเว้ย เชี่ยกูด้วยปลดปัญญาจะขังเลยแล้วมันกัดประมาณ 4-5 ทีเหล็กก็แตกนะฮะ มันกัดถึงปะโอเคมันน่าจะกัดไม่ถึงผมนะ โอเค เอ้ยโอเคได้ทุกคนถ้ามันอยู่เพราะถ้ามันอยู่ระดับนี้นะ โอเคแล้วเหมือนมันจะวิ่งหนี ก็ AI ฉลาดเหมือนกิก้าแล้วทุกคนก็คือถ้าเกิดมันเข้าไปถึงตัวเรามันจะหนีนะฮะ เดี๋ยวผมก็ต้อง หุยเชี่ยข้าหลบลงข้าหลบลง โอเค ค่อยๆยิงไปนะทุกคน คือเรายิงฟรีไม่ได้เว้ยประเด็นอะ คือผมอาจจะต้องรอให้มันวิ่งไปติดอะไรสักอย่างหนึ่งอะทุกคน โหแต่ดูดิทุกคนมันวิ่งเร็วมากอะ โอ้โหเชี่ยแม่ง โอ้โห เฮ้ยแล้วแม่งสไลด์ไปไหนแล้ววะ แล้วทุกคนผมล่อมันลงน้ำได้ปะคือเราไปยิงมันในน้ำน่าจะง่ายกว่าทุกคนเอ้ยถ้าเกิดแม่งสลบขึ้นมานี่จะทำไงวะ คือถ้าแม่งสลบในน้ำขึ้นมานี่กูว่าน่าจะสวยนะ โอ้ทุกคนยากว่ะ ผมไล่ตอนไปเรื่อยแล้วกันนะ ตรงนั้นก็ได้ทุกคน เดี๋ยวมันจะวิ่งไปอ๋อมันวิ่งไปหากัดอะไรตรงนี้นะ มันไปหากัดอะไรตรงนี้แล้วก็ใช้ตัวตรงนั้นถ่วงเวลาไปก่อนนะแล้วก็ค่อยๆยิงไป เฮ้ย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 ไกลไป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 น้อง ไอ้น้องมันไกลไปแล้วไอ้เหี้ย ไอ้มันลงน้ำแล้วทุกคนไอ้มันไม่ลงว่ะ คือมันจะแดกกูใช่ไหมนะถ้ามันจะแดกกูเดี๋ยวกูนี่กูอยู่ตรงนี้ดีกว่า เออนี่ทุกคนผมมาประมาณแถวๆนี้ด้วยนะ แล้วก็สอยเลย มา เดี๋ยวเราล่อมันลงมาแถวแถบน้ำดีกว่าครับ โอเคให้มันวิ่งลงน้ำมานะ อ้าว โอเค น่าจะได้ครับทุกคน เฮ้ยทุกคนมันมีสถานะอะไรด้วยอะ Dark Matter State คืออะไรครับ มันคือสถานะอะไรครับทุกคนอันนี้ผมไม่รู้ ไม่รู้นะไอ้เหี้ยแล้วกูยิงยากชิบหายเลย ไม่โดนฉลามรุมแดกอยู่นะ แต่ช่างมันทุกคนไอ้เหี้ยฉลามรุมแดกไม่ได้หรอกมันไม่ตายหรอกครับทุกคน โอเค โอ้โหแต่แม่งแบบ stamina กูจะหมดว่ะทุกคน เอาไงดีวะ ไอ้นี่ ไอ้นี่ผมมา หลบตรงแท่นหินนี้ได้ไหม ไอ้ตรงเกาะน้ำแข็งเนี่ย น่าจะได้นะมันน่าจะขึ้นมาไม่ได้นะทุกคนตรงนี้ เอาแล้วแม่งโดนฉลามรุมแดกอยู่ในน้ำอย่างนั้น เฮ้ยเราไงอ่ะแล้วคือกู ควรทำไงกับแม่งดีวะเนี่ย ปึ๊บ โดนไหมเหมือนจะว่าวนะเอาโดนว่ะไอ้เหี้ย โอ้ยแม่งยังจะอุตส่าห์โดน ไอ้เหี้ยยังจะอุตส่าห์โดนให้กูใจดีไหมล่ะเกม ไอ้เหี้ยเอ้ย ปล่อยมันกัดกระฉลามไปนะ สอยยาวๆนะทุกคนจังหวะนี้ก็ภาวนามันขึ้นมาไม่ได้นะทุกคนมันจะได้ไม่มาแดกกูนะ <laughs> ไอ้เหี้ย คือผมไม่รู้ว่า damage มันเท่าไหร่แกคือผมอาจจะแบบมันอาจจะกัดทีเดียวผมตายเลยก็ได้นะทุกคน คือดาเลียนตัวนี้ผมก็ไอ้เหี้ยกูก็ลืมอัพอาร์มาด้วยนะ ไอ้เหี้ยชีวิตบัดซบชิบหายเลยกู แต่เดี๋ยวว่าจังหวะมันหนีนี่มันถ้าจังหวะมันหนีมันน่าจะขึ้นบกนะ เอ๊ะแล้วมันเอาไอ้เหี้ยแล้วแม่งมามุดใต้นี่ทุกคนดูเดี๋ยว เอ้ยทุกคนถ้างี้ก็ง่ายแล้ว ประเด็นคือแม่งมีฉลามจะแดกแม่งไงกูควรเอาไงกับฉลามดีวะ กูสอยฉลามก่อนเลยไหมหรือกูสอยแม่งก่อนดีแล้วมัน โอเคโอ้ทุกคนนี่เหลี่ยมแม่งยากว่ะ ตัวมันอยู่ไหน เอาเชี่ยไม่โดน ไม่โดนอ่ะ เฮ้ยข้าหลบลงข้าหลบลง เฮ้ยเฮียข้าหลบมันลงอ่ะกูยิงไม่โดนอ่ะ กูยิงไม่โดนอ่ะคือเฮียอะไรโอเคโดนแล้ว โอ้ยแล้วข้างล่างแม่งฉลามมันก็แดกแม่งกันเลย <laughs> แต่เลือดแม่งไม่ลดเลยนะ กูยิงห่างก็ได้ นิ่งๆ ค่าหลบ180,000นะทุกคนไม่น้อยนะเนี่ยเยอะชิบหายนะ แต่ว่านะมันง่ายกว่าไอ้เฮียฉลามตัวนั้นนะไอ้ฉลามสี่หัว อันนั้นแม่งประมาณเท่าไหร่วะ600,000ได้มั้งอันนี้แบบมันแค่180,000ไง ชิวๆทุกคน ไหวอยู่ฮะ ยิงให้โดนแล้วกันนะ อันนี้มันจะเริ่มวิ่งหนีผมแล้วนะ แต่ผมไม่น่าได้แล้วฮะไอ้เหี้ยมันน่าจะติดแอกอยู่ตรงนั้นแล้วล่ะ เอ๊ะกูอยากแบบไม่มีปืนอะทุกคนคือถ้าเกิดผมมีอะไรที่มันทำ damage ได้ผมน่าจะยิงไอ้พวกฉลามนี่ทิ้งนะ ไอ้เชี่ย แล้วก็มันจะว่ายกลับมานะฮะ ไอ้เหี้ยมึงวิ่งอีกแล้วว่ะ มึงวิ่งข่วยเด็กนักหนาวะฮะ ไอ้เหี้ยกูเริ่มหงุดหงิดแล้วจริงๆไอ้เหี้ย โอ้โหยิงว่าวไอ้เหี้ย ทุกคนคือไอ้เหี้ยมังกรน่ะกูมันบินยากเหมือนกันน่ะไอการบินไปเลงไปเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆทุกคนคือทุกคนอาจจะคือทุกคนไม่รู้นะ มันไม่ใช่การหันเมาส์เฉยๆเว้ยคือถ้ากูจะหันไปแบบ คือถ้ามันหลุดระยะเมาส์เราไปอ่ะกูก็ต้องอันนี้อีกเว้ย กูก็ต้องหันหน้ามังกรตามไงแล้วหันหน้ามังกรตามแม่งแบบเอกดีอ่ะไอ้เหี้ย โอ้โห โอเคล่วงแล้วล่วงแล้วสวย โอ้ยเหี้ย อะไรของแม่งวะ แล้วก็ปล่อยนี่มาก่อนนะ เอ้ยเหี้ยขึ้นดิ ทีนี้ก็ เข้าตัวมันนะ แล้วก็ลดค่าอาหารไปเลย โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรของแม่งวะ ไอ้โอ้โหไอ้บูทไวเบิล ไอ้บูทไวเบิลไอ้สัตว์ เฮ้ยมึงอย่ากวนส้นตีนเยอะดิขอร้องไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงหยุดกัดไดโนเสาร์กูดิ ไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยวเสาร์กูตื่นจะมึงกัดให้มันกัดมึง จัดการมันดิสวยเล่นมันเล่นมัน ไอ้เหี้ยกดส้นตีนไม่ดูล้นก็อย่างนี้แหละเฮ้ย เอ้ยมันโอ้โหเชี่ยเฮ้ยขี่ได้เลยว่ะสวยสวยสวย เย็ด น้ำหนัก 2,000 นะ อัพสัก 3,000 แล้วกันอุ้ยเชี่ยเลือดเท่าไหร่วะเนี่ยทุกคน มันให้เลือดมา โอ้ให้เลือดมา 2.9 ล้านเลยนะ อัพขึ้นเยอะไปทุกคน อัพขึ้นมา 3 ล้านโห damage นี่ขึ้นโคตรเยอะเลยครับไอ้เชี่ย ไอ้นี่ทุกคนเตรียมอ่านได้ใส่อ่านได้ปะ นี่ใส่อ่านได้ด้วยฮะเอาแล้วทุกคนมาแล้วครับไอ้เหี้ยทุกคนเป็นแบบ Dark Matter Giga นะโอ้โหเชี่ยแม่งไอเดี๋ยวมาตรงแสงด้วย เออนี่ทุกคนเชี่ยย่าบังอีกไอ้เชี่ยปัญหา ไอ้เชี่ยชีวิตกูนักหนาไอ้เชี่ยหงุดหงิดแดกแม่งแดกให้หมดแล้วทุกคน มา มึงยังไงไอ้ทีเนี้ยขนไอ้อัลฟาคาโนไอ้เหี้ย เดี๋ยวไอ้เหี้ยบอสมันเดี๋ยวมึงเจอแป๊บนึง นี่ทุกคนดู detail มันเดี๋ยวเฮ้ยเท่ปะผมมันเท่นะเนี่ยทุกคนแบบอาจจะแบบดูสไตล์แปลกๆนะแต่มันก็เท่ดีนะนี่เดี๋ยวลองถอดอ่านออก ไม่หูใช้แต่ตัวลอยปะ ตัวลอยแม่งไม่ค่อยเฟี้ยวเลย ถ้ากัดก็ปกติดีนะคลิกขวา โอ้ เฮ้ยอะไรอ่ะคลิกขวาเป็นพ่นไอ้พลังอะไรออกมาเลยอะโหเชี่ย damage ขึ้นเยอะนะเนี่ยดูดิเชี่ย ไอ้เหี้ย 2,000% 3,000 แล้วเฮ้ยขึ้นเยอะจริงเยอะสัตว์เลย damage 3,400นะไม่รู้จะแรงแค่ไหนนะเดี๋ยวลองดูท่าตัว C หน่อยเดี๋ยว เอาอะไรอะทุกคน คือแล้ว โอ้เป็นท่าคำรามนะคำรามแล้ว holy shit อะไรวะเนี่ย เหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> เฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยมันคืออะไรอะทุกคนคือเหี้ยอะไรอะเป็นแบบเป็นลูกกระจอกอะไรของมันหนอ คือแล้วทุกคน ไม่รู้นะเปล่าไอ้แกซีบอะไรไหนดูนี้พวกนี้มันทำอะไรได้วะไหนมาแล้วครับมาแล้วครับเด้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  เฮ้ยเฮ้ยตุ้ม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 แบบนี้เลยโอ้ยเชี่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 ย เฮ้ยทุกคนแหลกแหลกแหลก แหลกไอ้เหี้ยอันนี้แล้วนี่อะไรอะอะไรที่พื้นอะอันนี้อะไรตัวอะไรทุกคนไอ้เล็กๆนี่คือตัวอะไรครับ แล้วทุกคนไม่ได้แล้วผมลงมาสำรวจทีละตัวดีกว่าฮะ อันนี้คืออะไรครับอันนี้คือ Leslie Mitosis Equip Saddle ได้ด้วยเว้ยคืออะไรอะ อะไรอะAccess Inventory ไม่ได้เหรออะไรมี Attempt Ascension ด้วยคืออะไรครับ คืออะไรไม่รู้อะ Tell me a joke บลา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 ช่างหัวมันไอ้เหี้ยไม่รู้คือเหี้ยอะไรอะ แล้วนี่อะไรอะ อ้าวมันชื่อเดียวหมดเลยเหรออันนี้สไปโน เอา แล้วของแม่งวะเนี่ยไอ้เหี้ยเฮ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 ้ยใจเย็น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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกิก้ามึงใจเย็นดิ มึงอะหลบก่อนเลยมึงอะ เดี๋ยวกูตั้งไอ้ตัวนี้เป็น passive ก่อนนะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวลองเล่นตัวอื่นหน่อยดิตัวอื่นมันเป็นยังไงวะเอ้ยนี่ไฮด้ากูตัวมันไอ้นี่ขี่ไม่ได้วะ ไอ้ไฮด้ามันขี่โอ้โหเชี่ยแล้วไม่เยอะเชี่ยอะไรเต็มหมดเลยทุกคน โอ้ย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 เฮียเชี่ย โอ้ยทำไมมันระเบิดกันตุ้มตามตุ้มตามจังวะเนี่ยเฮียตัวอะไรมันใช้ระเบิด holy shit อะไรมันระเบิดกันนักหนาวะ เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ Shadow Man เฮ้ยขี่ได้ขี่ได้โอเคมาเอ้ยไหนลองเล่นหน่อยดิทุกคนเป็นไงครับ มาตามมา เดี๋ยวปล่อย Shadow Man ตามมาก่อนนะเอาเลยไอ้เฮียกิก้าที่มึงตามมาทำไมอะ อ๋อเหี้ยผมมันตามผมนี่ว่า เอ้ยผมลองเอาตัวนี้มาเล่นนี่มันจะเหมือนกับ Shadow Man ปกติป่ะครับทุกคน โอ้ยเฮียเฮียเฮียดูเดี๋ยว หนีหนีเอาดิ มามามาลุบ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  ไอ้ทุกคนเอางี้ดีกว่าเน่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 ไอ้ตรงนั้นมันเป็นบอสใช่ไหม เพราะว่านะไอ้กิกาอาจจะแบบมาจะดูโหดไปนะงั้นเดี๋ยวเรา เน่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 เราพาบทนี่มาลุยบอสดีกว่าฮะมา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  มาครับมาครับมาครับมาดูกันทุกคน ไอ้ตัวนี้มัน stat เท่าไหร่อ่ะโหเลือด 5,000 เองฮะ ไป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  ลุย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  เฮ้ยทุกคนผมนี่เลยนะผมปล่อยมันไปดีกว่านะทุกคนเดี๋ยวกูนี่นี่นี่กูขี่ตัวนี้ดีกว่าทุกคนกูแบบกูอยู่ชั้นสั่งการไง กูอยู่ไปกูเป็นชั้นสั่งการไงปล่อยพวกนี้แม่งเล่นบอสกันไปนะโอ้ยโอ้ย โอ้ยเชี่ยเอาแล้วทุกคนดูดิฮะเอาดิเอาดิเอาดิโอ้ยศึกแม่งยิ่งใหญ่มากไอ้เหี้ย เอ้ยทุกคนดูดิโอ้โหโอ้โหโอ้ยไอ้เหี้ยกูแข็งไอ้เหี้ยแม่งแข็งเฉยเลยสัตว์เอ้ย เอากูแข็งอ่ะ เฮ้ยโอ้ยยังไม่มันเลยเอาโอเคเอากูหลุดแล้วเอาเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยกูทำอะไรไม่ได้กูกัดได้อย่างเดียวอ่ะ อัพได้อะอัพเป็นไหนหนึ่งแล้วกันปะ โอ้ยตอนนี้เสียงดังมาก เอาดูมันฟัดกันทุกคน เฮ้ยทุกคนดูดิฮะไอ้เหี้ยแม่ง ดูคนวุ่นวายทุกคนดูตรงนี้ดิแล้วกูเปลี่ยนเป็น first person ไม่ได้อ่ะเป็นไรวะอ่ะเปลี่ยนได้แล้วเฮ้ยทุกคนดูดิฮะไอ้เหี้ยแม่งโคตรวุ่นวายเลย ไอ้เล่เล่กองไอ้ไม่เอาเดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งไม่ได้ทุกคนไอ้เหี้ยแม่งเยอะไปไอ้สัตว์ เดี๋ยวแหลกโอ้ยเหี้ยส้นตีนมาหา Dark Matter State ก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรพิเศษนะเอาดิเอาดิเอาดิเอาแล้วทุกคนไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้เหี้ยวุ่นวายกันใหญ่แล้วจังหวะนี้ เฮ้ยอันนี้มันแชะต้นไม้ไม่ได้ไอ้สัตว์เอ้ย เนี่ยเอาตายกันเพียบเลยฮะเอา เฮ้ยเร็วเร็วบอสจะตายแล้วบอสจะตายแล้วเร็วจัดการหน่อยจัดการจัดการหน่อย จัดการหน่อยบอสจะตายแล้วเร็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 วจัดการจัดการ เอาเหี้ยตายเพียบเลยโอ้ยเหี้ยเอ้ยเอากูแข็งด้วยเลยสัตว์มันเหลือตัวอะไรตรงนั้นบ้างวะเนี่ย เอาทุกคนโอ้แม่งสู้กันไอ้เหี้ยนัวกันละนาวเลยฮะ ไอ้กาเซียบาสลิสไอ้สัตว์มึงอย่ามายุ่งกับกู พอไอ้เหี้ยเลิกเล่นได้แล้วมา เลิกเล่นได้แล้วเหี้ยตัวใหญ่ได้เวลาออกโรงแล้วไงได้เวลาออกโรงแล้วไงจัดการเลยฮะนี่ดูท่านี้ท่าอะไรไม่รู้ นี่ลองพ่นไปฮะโอ้โหพ่นเหี้ยอะไรไปวะเนี่ยอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนมาจัดการไปครับ ตาย เรียบร้อย
Okay.
ตัวอะไรไม่รู้เป็นคนจัดการนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ทุกคนดูดิ ไอ้เชี่ยไอ้พวกนักเวทเยอะมากอะดูดิฮะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ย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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยไม่ได้ค่อยๆพูดค่อยจากันเฮ้ยนี่ buff อะไรอะ Fearless เฮ้ยมี buff ไปด้วยฮะทุกคนอ๋อ Mitosis อ้าว มาไอ้นี่ไม่ได้อ๋อมันไม่มีมันเข้าไปดูของในตัวไม่ได้เหรอ อ๋อไม่ใช่อันนี้ไม่นี่ อันนี้มัน ดำดิน มีแค่นี้เหรอทุกคนเดินมีอย่างอื่นอีกหรือเปล่า อ๋อแต่นี่มันก็สรรพคุณอะไรทุกอย่างมันก็เหมือนแบบตัวปกติเลยนะงั้นเดี๋ยวผมปล่อยแถวนี้แล้วกัน นี่ Reaper ปล่อยที่ขวาเป็นท่าอะไรอะอ๋อก็เป็นสีม่วง ก็เหมือนปกตินะ โอเคก็ไม่ได้แบบไม่ได้มีอะไรพิสดารนะ ไอ Shadow Man นี่ก็เหมือนกันใช่ไหมเนี่ย มาเดี๋ยวดิ อ๋อก็เหมือนเดิมนะทุกคนไม่ได้มีอะไรกด C ก็หายตัวกด X ทำอะไรอ๋อกด X ไอ้นี่ด้วยกด X มันต้องมีตัวเมียด้วย อันนี้ก็ชาร์จกระโดดได้เหมือนเดิมทุกคนไม่ได้แบบ ไม่ได้ผมว่ามันไม่ได้มีอะไรพิเศษนะโอเค โอเคปล่อยมันไว้งี้แหละ <laughs> ปล่อยมันไว้งั้นแหละทุกคนเดี๋ยวเราไปเล่นเอกิก้าต่อเลยนะแบบกูเป็นบอสใหญ่กูเป็นระดับชั้นสั่งการอะไรอย่างเงี้ยแบบเวลาผมอยู่ก็อยู่ในห้องแอร์อะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกนี้ก็แบบเป็นทหารชั้นประทวนไปไอ้ตำรวจด้วยยังไม่ใช่ทหาร <laughs> พูดมั่วนะไอ้เหี้ยแบบไอ้เหี้ยคิดเลยออกก็พูดอ่ะไอ้เหี้ยโลกนี้ไม่เป็นแล้วไม่หายจริงเอ้ยเอ้ยเอ้ยโลกกูเป็นไรอ่ะกูเป็นอะไรอีกไอ้เหี้ย เอ้ยทุกคนอยากรู้ไอ้ท่านี้มันคืออะไรอ่ะไอ้ท่าพลเนี่ย มันทำอะไรได้ทุกคน ไอ้เดี๋ยวเฮ้ยกูขยับไปใกล้ดิ ลองพ่นตรงไหนอ่ะ อ๋อมันก็เป็นท่าทำ damage ทั่วไปนะ แต่ว่าน่าจะมีสถานะอะไรพิเศษหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะทุกคนมา ลองเล่นดูฮะ โอ้โหเชี่ย เฮ้ยทุกคนอยากวัด damage อ่ะอยากรู้เท่าไหร่วะ แต่ผมน่าจะประมาณ 30,000นะถ้าผมสังเกตไม่ผิดนะเพราะเมื่อกี้ผมกัดบอสเข้าทีลาประมาณ 30,000นะ ไม่รู้บอสตัวนั้นมันมีลด damage หรืออะไรหรือเปล่านะ ไอ้เหี้ยโคตรจะ OP เวอร์วังอลังการมากแดกแม่งให้หมดเลยฮะ เอาเข้าไปแดกไอ้เหี้ย โคตรมันไอ้เหี้ยโคตรมันเลยไอ้เหี้ยแบบกูขาใจไงเฮ้ยใครตุ้ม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 กันไอ้ใครมาตุ้ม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 เป็นเต้เอ็กซ์ไฟเยอร์กันแถวนี้ฮะไอ้เหี้ยกูขาใจกูขาใจเลยฮะเด็กเอาไอ้หมดอ๋ออันนี้จะไปมึงตุ้มตุ้มเหี้ยอะไรกันไอ้เหี้ยมึงเจอขาใจอะไรไงมึงอย่ามาตุ้มตุ้มในทีไม่ได้ชินกูไอ้น้อง <laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรทุกคนอะไรแม่งยืดขนาดนั้นวะเอาใช่ไหมตกที่สูงเจ็บด้วยสัตว์เอ้ย ฟี่บินแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยแล้วอะไรมันลอยโอ้โหเชี่ย ไอสัตว์กูลอยไป30 โยชน์ไอ้เหี้ยเอ็ดเค มาอะไรก็ไม่รู้ว่าอะไรขวางทางกูแดกหมดเลยฮะมาโอ้โหเชี่ย เรียบร้อยอะน้องมึงมาข้าวเลยในถิ่นกูไอ้น้องมาปีนเกลียวไอ้พวกเกียวโหตายเอาให้หมด เอาให้หมดป่าไอ้เหี้ยกูบอกเลยแม่งไม่สะใจก็ข่าวนี้แหละครับมาเด็ก เด็กเด็กเอาไปหมดไอ้โกเลมไอ้ต้นไม้ไอแอมกูดไอ้สัตว์เด็กแม่งไอ้เหี้ยมันล็อกขากู อัพเลือดหน่อยแล้วกันนะ โอ้ยพอแล้วไอ้เหี้ยแค่นี้แหละ <laughs> เพราะทุกคนค่าหลบ stamina มันก็ถือว่ารีเร็วนะทุกคน รีเร็วงี้ก็ดีเนี่ยเราก็ไล่กันยาวๆแล้วทุกคนมา แดกกันเรื่อยๆแล้วเรื่อยๆเรื่อยๆทุกคนเรื่อยๆเรื่อยๆเฮีย ไปเรื่อยๆแล้ว แดกไปฮะ เดี๋ยวพาไปกวาดล้างแถวอันนี้ดีกว่าผมพามันไปกวาดล้างที่ไอ้ป่าเรดวูดดีกว่าฮะทุกคนจะได้แบบว่าช่วยนี่ด้วยนะเขาเรียกว่าไงอ่ะ จะได้ช่วยให้ไอ้ อิกจาซิลมันเกิดด้วยนะ เพราะแบบคือผมมาเปิดคูณไดโนเสาร์ไว้เว้ยคือผมคูณไดโนเสาร์ให้มันเยอะขึ้นไงทุกคนตัวมันเลยอาจจะเกิดยากหน่อยทุกคนไอ้ตัวที่ผมต้องการอ่ะ มันเหมือนกับเราต้องจัดการเราต้องฆ่าไดโนเสาร์ไปเรื่อยๆทุกคนจนมันเกิดอ่ะซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนว่าตอนไหนมันจะเกิดนะมันก็ วิ่งยาวๆไปแล้วกันทุกคน ไอ้เหี้ยโอ้โหนี่ทุกคนดูดิฮะไดโนเสาร์แม่งชุมมากเลยอะ สำหรับกูคือแม่งเกินบุฟเฟ่ต์ทุกคนไอ้เหี้ยคือบุฟเฟ่ต์มื้อนี้แม่งคือแบบมื้อที่สุดที่สุดจริงๆกันทุกคนไอ้เหี้ยแม่งแดกโคตรมันนะดูดิทุกคนไอ้เหี้ยแดก เอาดิโอ้โหเหี้ยแม่ง ไอ้เหี้ยได้เล่นกีก้าวิ่งเร็วแล้วแม่งแบบรู้สึกดีว่ะทุกคนไอ้เหี้ยแม่งแบบ เติมเต็มความขัดใจไงเฮ้ยอัลฟาทีเล็กว่าไง นี่มันเลือดเท่าไหร่ทุกคนไอ้ตัวนี้เลือดประมาณ 49,000 นะเราลองดูดิทุกคนเราจะกัดทีเท่าไหร่ฮะ 49,000 โอ้กัดทีละ 30,000 ทุกคนไม่ได้เยอะเวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะเอ้ยแต่มันก็พอๆกับไอ้ Reaper คลิปที่แล้วด้วยว่ะReaper มันก็กัดประมาณเนี้ยทุกคน เอ้ยแต่ไม่แน่ทุกคนเรายังตัดสินอะไรไม่ได้นะเพราะว่าอันนี้มันยังอัพไม่เต็มไง ถ้าเกิดมันอัพเต็มแล้วอาจจะอันนี้ก็ได้ถ้ามันอัพเต็มอาจจะได้เยอะกว่านี้ก็ได้นะแต่แบบ damage เดิมๆไม่เดิมๆดิเฮียนี่อัพมาเยอะแล้วไอ้เฮียมันจะเดิมๆได้ไงอะ <laughs> มา ไอ้ใครมันทำเสียงน่ารำคาญใครทำเสียงน่ารำคาญกูแดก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 ให้หมดเลยน้อง หมดเลยน้องอย่ามาขวางถิ่นกูเหี้ยนี่มันถิ่นหากินของพี่เหี้ยแถวนี้มันเถื่อนไอ้มันสามารถชนต้นไม้ได้ป่ะทุกคน ไม่ได้เนาะ ก็พังต้นโอเคมันพังต้นไม้ไม่ได้นะ เฮ้ยทุกคนจะว่าแบบยังไม่ลองท่าอื่นเลยฮะมีท่าอื่นไหมนอกจากตัว C ท่าตัว X มีป่ะเฮ้ยทำอะไรอะ คืออะไรทุกคน โอ้ โอ้เป็นท่าคำรามโอ้โหไอ้เหี้ยอลังการมาก โอ้โหทุกคนแม่งปล่อย force field ไปโคตรไกลเห็นมาเมื่อกี้ไอ้เหี้ย โคตรเฟี้ยวอ่ะทุกคน เฮ้ยอะไรอะไรอะไรอะอะไรอะ อะไรอะไรคืออะไรทุกคน Leslie is preparing fail curse คือเหมือนกำลังจะโดนคำสาปคืออะไรทุกคนไม่รู้ว่าคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรกูไปกดอะไรผิดอ่ะเฮ้ยกูออกก่อน เฮ้ยกูไปกดอะไรผิดหรือเปล่าเมื่อกี้ เฮ้ยทุกคนคือเหี้ยอะไรอ่ะ ถ้าตัว Z มีปะ Z ไม่มี control อ้าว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  อ้าว เฮ้ยคืออะไรอ่ะ เฮ้ยเป็นไร อ้าว อ้าวไอ้เหี้ยแม่ง อ้าวอ้าว อ้าวอ้าว เอาทุกคนไอ้เหี้ยแล้วไอ้เหี้ยนี่เป็นไรอะทุกคนมันเป็นไรอะทุกคน Strike now Dark Power is โอ้ โอ้ ไอ้เหี้ยมันแบบเป็นการนอน โอ้ยนี่ทุกคนมันเหมือนมีตัวมันม่วงๆอยู่ข้างล่างนี่ป่ะทุกคนคืออะไรฮะ ไอ้เหี้ยคืออะไรอะ เอ้ยแล้วมันกลายเป็นตัวแบบเนี้ย มันคืออะไรฮะทุกคน โอ้ ไอ้เหี้ยเป็นเหมือนกับ ไอ้เหี้ยนี่มันเป็นร่างมาอะไรเงี้ยป่ะ Strike now คืออะไรครับเพิ่มพลังก็ป่ะอันนี้ไม่รู้ว่ะไอ้เหี้ยแต่รู้ว่าแต่ที่รู้คือกูแบบไอ้เหี้ยกูหายตัวเฉยเลยฮะอ๋อวะทุกคนอันนี้เหมือนแบบมันเหมือนเข้าสถานะร่างมารไงไม่รู้ว่าทุกคนมันน่าจะแบบ มันน่าจะใช้ตัวที่อยู่ข้างล่างนะครับทุกคน หรือถ้ากูให้เดานะมันน่าจะแบบที่มันเป็นสภาพนี้ผมว่าน่าจะเป็นเพราะว่านี่ น่าจะเป็นเพราะเป็นกำลังมันอยู่ในขั้นพัฒนานะทุกคนมันอาจจะได้แบบอาจจะกำลังยังมีปัญหาอยู่อะไรอยู่นะเพราะมันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะทุกคนเขาเลยยังไม่เปิดให้เล่นนะ แต่แบบโอ้ยร่างมาเนี่ยมันร่างมานะครับทุกคนมันคืออะไรทุกคน คือไอ้ Strike Now ที่ผมเปิดผมได้อะไรอะ ผมเปิดแล้วผมเข้าร่างมารเข้ามาหน่อยน้องมาเหี้ย ไอ้เหี้ยเหมือนแบบคือเหมือนมันจะแปลงร่างไปไอ้ตัวข้างล่างน่ะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับทุกคนแต่ว่าเขายังทำไม่เสร็จเนาะมันก็เลยออกมาแบบเก๊ๆกังๆแบบนี้นะแต่ไม่เป็นไรครับไอ้เหี้ยในร่างนี้แบบแล้วมันมี stat อะไรเพิ่มให้ผมไหม เลือดก็เท่าเดิมนะ damage ก็เดิมๆมันทุกคนไม่ได้มีอะไร มันก็ไม่ค่อยจะมีอะไรที่มันแปลกแหวกแนวเท่าไหร่นะไอ้เหี้ย มาไอ้ดอง เอาเลยน้องอะไรอะ Leslie is funny curse ไม่รู้นะไอ้เหี้ยมันก็ยังอันนี้อยู่เลยอะ คือผมก็ไม่รู้อะทุกคนกูก็กดมั่วๆสรุปเคยเมื่อกี้มันไม่ได้เป็นไรเว้ยไอ้เหี้ยคือมันชาร์จพลังมาเอ้ยแตกไอ้เหี้ยเอาให้หมด ทุกคนเนี่ยผมจะให้ดูพอดีเลยเนี่ยทุกคนเนี่ยผมเตรียมกองทัพมาแล้วเว้ยเนี่ยคือผมจัดทัพเตรียมมาตีอิกดาซิลแล้วเว้ยแต่ประเด็นคือบอสมันยังไม่เกิดไงเราก็กวาดล้างกันไปก่อนนะส่วนไอ้ Dragon King พวกนี้ก็แม่ให้แบบเฝ้าห้างไปก่อนเนาะ เฝ้ารอไปก่อนทุกคนรอบอสเกิดนะจะได้แบบขยับง่ายๆนะคือตอนแรกกูคิดว่าแม่งจะเกิดง่ายไง เห็นเล่นรอบก่อนๆมันก็มาบ่อยเนาะ แต่พอมาปุ๊บแม่งไม่เกิดไอ้เหี้ยกูก็อุตส่าห์เตรียมไอ้ตัวพวกนี้มารอแบบ ไอ้เหี้ยกูจัดทัพเตรียมแล้วอะกูจัดทัพเตรียมลุยแล้วอะแต่มันก็ไม่ยอมโผล่มานะก็ไม่เป็นไรทุกคนก็กวาดล้างไปเรื่อยนะทุกคนแต่ผมว่าภายในวันนี้มันน่าจะโผล่นะ ถ้ามันโผล่ก็ดีนะ กูจะได้ตีเลยไงไม่ใช่หรอกไอ้เหี้ยขี้เกียจรอไอ้เหี้ย ไอ้ทุกคนดูเดี๋ยวผมเจออะไรนี่ทุกคนไอ้เหี้ยไททานโนซอร์ไอ้สัตว์มันมาเกิดตรงนี้เลยเหรอใครจะอดใจไหวล่ะครับไอ้เหี้ยต้องตรงไปฆ่าสิรอเหี้ยอะไรอ่ะโอ้โหเหี้ยใจนักเลงกูแล้วครับทุกคนมาโอ้ยเหี้ยไททันนี่ตายอย่างไวเลยฮะ ไอ้เหี้ย easy ทุกคนครับทุกคนเห็นข้างหน้านะป้าผมเจออะไร นี่ทุกคนไอ้เหี้ยกูวิ่งไปวิ่งมาเจอเฉยเลยเว้ยใช่แม่งมันอยู่แถวนี้เลยเหรอวะโหเชี่ยกูต้องรีบจัดการแม่งก่อนแล้วเดี๋ยวตอนสู้บอสแบบไอตอนเดี๋ยวอิกตาซิลโผล่มาแล้วแม่งมาซ้อนนะโอเคทุกคนก็ถือว่าเป็นศึกมันๆท้ายคลิปไปเลยแล้วกันนะทุกคนกูได้ไม่ต้องไปนั่งเสกตัวเลยนะเจอพอดีเลยนะทุกคน มาเลยทุกคนเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ของเรานะครับไอ้เจ้างูยักษ์ยอมันกันนะมาเลยครับเลือดเจ็ดแสนเหรอมึงเฟี้ยวมากเหรอมาเลยน้องมาเลยนี่เจอท่านี้ตีเอาไปโอ้ยเชี่ยไม่มีความโดนเลยกูเฮ้ยเดี๋ยวลองท่านี้ดิท่านี้มันคือท่าอะไรครับทุกคนแรงแค่ไหนท่านี้มา ตีกระทืบ โอ้ยเชี่ยมันไม่เป็นไรเลยวะทุกคนอย่างนั้นลองท่านี้ลองให้บ้าง มาเรียกพวกหน่อย เอาวะมาแล้วเอาเชี่ยเอาโอ้โหโอ้ยเฮียแม่งเฮ้ยโดนกัดตายห่าไปเลยเอาทีเดียวไอ้เฮีย มาโอ้โหอะไรกันนี่นี่มาอะไรกันไอ้เฮียแม่งโดนกัดเดียวตายเลย โดนเดียวตายเลยมึงก็ตายไปซะไอ้สัตว์ โอ้โหเฮียเอ้ย กูเรียกมาแม่งโดนกัดเดียวตายเลยฮะ โอ้ยครับทุกคนก็หลับ ARK Pyria ใน part นี้ก็ต้องขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจผมด้วยนะครับทุกคนเผื่อใครอยากจะ DM อะไรมาก็เชิญได้ทางเพจ Facebook นะครับแล้วก็ทุกคน part ต่อไปนี่เราจะไปตีบอสใหญ่กันแล้วนะครับก็จะเป็นบอสอิกดาซิลนะรับรองว่าคงจะไม่มีการลงการเลื่อนอะไรมาอีกแล้วนะครับทุกคนเพราะแม่งเหลือเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะหน้าที่ของกูหลังนี้ก็คือกูต้องหาให้เจออะไรอะไรอยู่ข้างหลัง อะไรอยู่ข้างหลังกูเอาแค่กลับโดนช่างหัวมันนะ <laughs> เอาครับทุกคนก็ part นี้น่าจะเป็น part รองสุดท้ายแล้วpart ต่อไปก็น่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วนะครับทุกคนสำหรับเจ้าโปรเจกต์ ARK Pyria นี้นะครับแล้วทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใครนะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ motherfucker